วันที่ยังไม่ได้พูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ ว่าวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าคลิปนี้นะคะโอ้โหแมสมากๆค่ะกลายเป็นคลิปไวรัลที่คนเนี่ยแห่ดูเกือบ7 ล้านวิวนะคะหลายๆคนก็บอกโหคนนี้ดูเท่จังเป็นนักดนตรีสาวสุดเท่เลยร้องเพลงเล่นกีตาร์ตีกลองแต่เอ๊ะมองดีๆทำไมหน้าคุ้นๆนะนี่มันลูกดาราหรือเปล่านะหรือว่าใช่หรือไม่ปรากฏว่าใช่ค่ะใครว่าใช้เส้นพ่อต้องพูดใหม่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะคลิปนี้เนี่ยกลายเป็นคลิปที่ได้รับความสนใจกลายเป็นคลิปไวรัลที่ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยโอ้โหชื่นชอบแล้วก็โดนตกไปตามๆกันค่ะหลังจากมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งชื่อว่าคุณมชยาออกมาโพสต์คลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็อุ้ยแบบกรี๊ดกราดอะเป็นสาวเท่อะคุณผู้ชมดีดกีตาร์อีกนะคะเพราะว่าคือถ่ายมาไปเจอนักดนตรีสาวคนหนึ่งก็อย่างที่บอกก็คือน้องคนนี้แหละค่ะที่ไม่ได้มีแค่ความสามารถแค่เครื่องดนตรีชนิดเดียวนะคะน้องเองเนี่ยเล่นเครื่องดนตรีได้หลากหลายเลยค่ะร้องเพลงก็ได้เล่นกีตาร์ก็ได้ตีกลองก็ได้โอ้โหเรียกได้ว่าคนเดียวเนี่ยเรียกว่า ครบชุดอะค่ะคุณผู้ชม full option เลยนะคะแถมเสยผมทีเนี่ยโหหน้าตาดีมากใจละลายสาวๆเนี่ยพากันกรี๊ดหนุ่มๆก็พากันมองนะคะแต่ปรากฏว่าพอมองดีๆคุณผู้ชมคะถึงได้รู้ว่าอ๋อ นักดนตรีสาวสุดเท่คนนี้ล่ะนั่นก็คือน้องสิงห์เหลืองสุนทรค่ะเป็นดีกรีนักบาสเกตบอลของโรงเรียนด้วยกีฬาเด่นดนตรีก็ได้ความสามารถก็เยอะคือน้องค่ะเป็นลูกสาวของอดีตพระเอกแล้วก็นักแสดงคนดังที่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้กลายมาเป็นผู้กำกับแล้วนะคะก็คือคุณวุฒิอัษฎาวุธเหลืองสุนทรกับคุณแม่ผานิชค่ะซึ่งบอกว่าน้องสิงห์เนี่ยตอนนี้อายุเพียงแค่15ปีเท่านั้นนะคะตัวน้องเองเนี่ยต้องบอกว่า คือเคยประกวดด้วยบนเวที Thailand School Star 2024 นะคะจนได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้วซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันค่ะน้องสิงห์นะคะก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรซึ่งตอนที่ประกวด Thailand School Star 2024 เนี่ยน้องสิงห์เองก็ได้มีการโชว์ความสามารถด้วยการตีกลองใช่ค่ะตอนนั้นคือน้องไปโชว์ความสามารถคือตีกลองไปร้องเพลงด้วยจนสามารถรับรางวัลชนะเลิศมาครองได้สำเร็จค่ะแต่บางคนกลับบอกว่าที่น้องสิงห์ได้เนี่ยได้มาเหมือนได้รางวัลชนะเนี่ยก็เพราะใช้เส้นคุณพ่อนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นลูกดาราไงก็มีคำครหาอะไรต่างๆนานาซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของคุณพ่อนะคะก็คือคุณวุฒิเนี่ยบอกว่าเอาจริงๆแล้วนะการที่ น้องไปประกวดเนี่ยน้องสิงห์ไปประกวดงานเนี้ยตัวเองไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยนะไม่ได้ยุ่งอะไรเลยน้องสิงห์เนี่ยเข้ารอบสุดท้ายพ่อก็ไปในฐานะคนดูนี่แหละแล้วทางด้านของคุณวุฒินะคะก็บอกอีกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนาดเจอคุณถาเป็นกรรมการก็ยังไม่ไปทักทายไม่ได้มีการทักทายกันแม้จะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวก็ตามแต่ก็ไม่ได้มีการพูดไม่ได้อะไรไปในฐานะคนรับชมเท่านั้นเพราะว่ากลัวคนจะมองว่ามีรับลมคมในกับกรรมการหรือเปล่าซื้อรางวัลหรือเปล่าเป็นลูกดาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่างที่บอกเขาก็เลยไม่เข้าไปยุ่งค่ะแล้วก็หลังจากที่น้องสิงห์เนี่ยชนะคุณถาก็บอกเองนะคะว่าน้องสิงห์แสดงความสามารถบนเวทีได้ดีทุกเสียงเนี่ยเป็นเอกฉันท์หมดเลยแล้วก็ทุกคนเนี่ยปรบมือให้ไม่ได้รางวัลมาเพราะว่าใช้เส้นคุณพ่อแต่อย่างใดอย่างที่แบบเป็นข่าวที่หลายคนออกมาว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของคุณวุฒิอัษฎาวุธเนี่ยก็ยังเคยบอกอีกเหมือนกันค่ะว่าเหตุผลที่ตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องสิงห์โอ้หลายคนบอกว่าทำไมชื่อแมนจังเลยอ่ะคืออย่างแรกเนี่ยลูกเกิดเดือนสิงหาคมก็เลยตั้งชื่อว่าน้องสิงห์นะคะดูเท่ๆอะไรอย่างนี้ไปเลยแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือคุณพ่อค่ะบอกว่าในสังคมเราเนี่ยส่วนใหญ่มักจะใช้สัญลักษณ์กันจนชินก็คือผมสั้นก็คือผู้ชายไงผมยาวก็คือผู้หญิงดังนั้นการที่ตั้งชื่อลูกสาวเนี่ยให้เหมือนผู้ชายก็คืออยากจะเผื่อไว้แบบจะได้ช่วยฝึกให้เขาเนี่ยเป็นคนใจกว้างเผื่อมีคนมาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ใจกว้างตั้งแต่เกิดอะไรแบบนี้ค่ะก็เรียกว่าตัวน้องเองเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถจริงๆใช้ความสามารถของตัวเองล้วนๆน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ